สวัสดีค่ะ ครัวคุณตาพาทำพากินค่ะ วันนี้เราจะมาต้มจืดมะระใส่ไก่กันนะคะ มีมะระ เห็ดหอม น่องไก่ รากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะ พริกไทยดำนะคะ ทำกันเลย นี่เราก็ตั้งน้ำไว้แล้วนะคะ ใส่รากผักชีกระเทียมไปได้เลยค่ะ เราตำไม่ต้องให้แหลกมากนะคะ ที่บ้านมีแต่พริกไทยดำไม่มีพริกไทยขาว เหมือนเดิมค่ะ ใส่เกลือเม็ด ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ ผงปรุงรสไก่ แล้วก็ใส่ไก่ไปเลยนะคะ ใส่เห็ดหอม ใส่มะระไปเลยค่ะ แล้วก็จะใส่เม็ดนี่ไปหน่อยนะคะ เราเรียกเม็ดอะไรลืมไปแล้วเรียกไม่ถูก เดี๋ยวพอเดือดเราปิดฝาตั้งไฟอ่อนไว้นะคะ รอให้เขาเดือดก่อน นี่เขาก็เดือดเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะซ้อนฟองออก หอมมากค่ะ แล้วก็ปรับปิดแก๊สแล้วก็ ปิดฝา ตุ๋นทิ้งไว้ประมาณ1 ชั่วโมงเหมือนเดิมค่ะ อันนี้เราก็ตุ๋นไปได้สักประมาณ1 ชั่วโมงนะคะ มาดูกันค่ะ มะระของเราก็เปื่อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ไม่ต้องปรุงรสชาติอะไรนะมากเลยนะคะ ปรุงแค่ที่ใส่ตอนแรกอะค่ะ อร่อยแล้ว ทำง่ายๆค่ะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันนะคะ อันนี้เราก็ตุ๋นไปได้สักประมาณ1 ชั่วโมงนะคะ มาดูกันค่ะ มะระของเราก็เปื่อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ไม่ต้องปรุงรสชาติอะไรนะมากเลยนะคะ ปรุงแค่ที่ใส่ตอนแรกอะค่ะ อร่อยแล้ว ทำง่ายๆค่ะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันนะคะ ต้มจืดมะระร้อนๆเลยจ้า ต้มจืดมะระใส่ไก่ใส่เห็ดหอมนะคะ ใส่น่องไก่ขาวๆเลย